ธรรมะสวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะคุณครู
Good morning, student.
Good morning, teacher.
How are you today?
Yeah, I'm fine, thank you, teacher.
โอเคนะคะ วันนี้เมื่อวานเราทำการสอบอะไรไปลูก ประเมินพัฒนาการด้าน
ร่างกาย
อะไรคะ
ร่างกาย
ร่างกาย วันนี้เราจะประเมินพัฒนาการทางด้านสติปัญญา คุณครูให้ทำออกแบบก่อสร้างถนนไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหม เราออกแบบก่อสร้างถนนไปยัง ออกไปแล้ว แล้วก็มีภาพฉีกปะติดที่ธรรมชาติ ฉีกตัดปะที่เกิดจากเออไปที่เป็นหัวข้อเรื่องธรรมชาติสำหรับวันนี้นะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องรูปทรงเลขาคณิตนะคะ คณิตหันษาไหนพูดสิ
คณิตศาสตร์
อ่า ตอนนี้ต่อไปนะคะ คุณครูจะมีใบนี้ ใบกิจกรรมให้เด็กๆทุกคน คนละหนึ่งใบ แต่เดี๋ยวจะมีรูปอื่นด้วย รูปทรงเลขาคณิตมีอะไรบ้างคะ
วงกลมกลม
วงกลม
สามเหลี่ยม
สี่เหลี่ยมอะไร
สามเหลี่ยม
จัตุรัส
สามเหลี่
สี่เหลี่ยมผืนผ้า
ยม สามเหลี่ยม
สามเหลี่ยมอ่ะที่เราเรารู้ๆก่อน
วงกลม
ครึ่งวงกลมก็ได้ แล้วก็ยังมีหกเหลี่ยมห้าเหลี่ยมอีกนะ
สี่เหลี่ยม
อ่า สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนก็มีอีก แต่เราเรียนแค่ในส่วนของที่เราจำได้ก่อนนะคะ ครูก็จะมีโจทย์นี้มาให้ ตั้งใจฟังให้ดีนะลูกนะคะ อันนี้ครูให้อย่างนี้มา หนูจะทำแนวตั้งหรือแนวนอนก็ได้แล้วแต่หนู แล้วแต่ไอเดียแต่ละคนเลย เพราะคุณครูจะดูไอเดียที่ออก อันนี้ทำไมคุณครูต้องทำให้ดูก่อน เพราะว่าเดี๋ยวบางคนไม่เข้าใจ อันนี้คือสี่รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสใช่ไหมอ่ะ ตอนนี้เราเนี่ยก็จินตนาการดูซิว่า อะไรที่มันเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสบ้างนะ
โอ้บ้าน
เออ อะไรอีก
ราคา
หลังคา หลังคาสิอ๋อได้อยู่นะ ได้อยู่นะ ฮะ
นาฬิกา
นาฬิกา
นาฬิกาเป็นสี่เหลี่ยมก็ได้นะ
ทีวีครับทีวี
เออ ทีวี
โทรทัศน์
โทรทัศน์ ทีวีกับโทรทัศน์ไม่เหมือนกันเหรอลูก
เลือก
จอคอมได้ไหม
ได้
จอคอมได้ไหม
ได้
โต๊ะเก้าอี้ได้ไหมโต๊ะเก้าอี้ได้ไหม
ได้ครับครูครับโทรศัพท์ครูครับ
อ่ะ คุณครู
โทรศัพท์
เฮ้ยหยุดก่อนนาฬิกา
ตู้ตู้ได้ไหมตู้ได้ไหม
ได้
อ่ะชั้นวางของ
แอแอ
อ่ะ แล้วแต่ใครจะแปลงร่างอ่ะ
แอแแ
คุณครู คุณครู
ไอแพดลูก
คุณครูจะแปลงร่างรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส
ไอแพดเป๋า กล้องครับ
แบบนี้
โอ้ my god
นะคะ ครูแปลงแบบง่ายๆเลย
หมูเด้ง
จะทำคนเหรอ
หมูเด้ง
เอาคนเหรอ แพนด้า
คิดดิว่าคุณครูทำอะไร
โคตร
มันคืออะไร
โต๊ะเลยครับหมูป่ะ
อะไรนะ
ทีวี
โหเก่งจังเลยอะใครตอบโต๊ะอะ
บาย
และคุณครูก็มี
หนังสือครับหนังสือ
แจกันวางอยู่บน
กับโต๊ะ
โต๊ะนี่ไงและคุณครูก็จะระบายสี
กระเป๋า กระเป๋าได้
หนูจะวาดกระเป๋านักเรียน อย่างที่หนูบอกอะมันรูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสมันสามารถทำอะไรได้อีกอะ
กระเป๋า
แล้วแต่เลย หนูจะทำบ้านหนูก็ต่อหลังคา หนูจะทำอะไรที่หนูบอกนะ
ที่จะมาบ้าน
คอมพิวเตอร์หรือทีวี หนูก็มีหน้าจอทีวีออกมา
เปล่าทีวีสมัยก่อน
มีขาตั้งทีวีสมัยก่อน
ไม่รู้ค่ะ
อ่ะโอเค you understand
เย้
you understand
เย้
พร้อมระบายสี
พร้อมแล้ว
วันนี้จะมีทั้งวงกลม สี่เหลี่ยมผืนผ้า สี่เหลี่ยมจัตุรัส และสามเหลี่ยมนะคะ ที่จะให้เด็กๆทุกคนได้ทำ อยากทำหรือยัง
อยาก
อยากทำแล้วค่ะ หนูพูดสิ
อยากทำแล้วค่ะ
ได้ทำทุกอัน ได้ทำทุกอันนะคะ
เย้
อ่ะ ประมือหนึ่งครั้ง
เย้
ประมือสองครั้ง
เย้
อ่ะ เลิกทำได้ค่ะ
นี่